สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและ FC ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมลุงจ่า มาหารถไฟครับแต่เราจะมาดักถ่ายขบวน 13 นะครับ วันนี้ช้า 120 นาทีนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงแล้ว ยังไม่เข้าเชียงใหม่เลย ปกติจะเข้าเชียงใหม่ 8 โมง นะครับ ซึ่งวันนี้เสียเวลาเยอะมากเลยครับ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด่วน 13 นะครับ เปิดไฟมาแล้วครับ เรามาดูนะครับว่าวันนี้จะ ใช้หัวรถจักรอะไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้นำ คลิปใหม่ๆ มาลงให้เพื่อนๆและ FC ทุกคน ได้รับชมกันครับ มาแล้วครับ เป็นฮันสตอมนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าเครื่องอะไรฮันสตอม อัดมาเต็มที่เลยครับ ครับเป็น piekstick นะครับ โอ้โห เป็น piekstick นะครับฮันสตอมนะครับ นานๆที่เราจะได้เจอกันนะครับ ขึ้นมาสายเหนือนะฮะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านและ FC ทุกคนด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ